ขายร้านอาหารด่วนงั้นเหรอ
อ้าว พี่ตั้ง พี่มาได้ไงครับเนี่ย
ฟีฟ่าร้านอาหารของแกมันก็ไปได้ดีไม่ใช่เหรอแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น
พี่ตั้งครับ คือว่ามะนาวเขา สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ขายร้านนี้เนี่ย ผมไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปรักษามะนาวเขาเลยครับ
แล้วรถของแกก็ขายไปแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่ตั้ง
ฟีฟ่าฉันพูดตามตรงเลยนะ ฉันชอบแกก็ตรงนี้แหละ เพื่อคนที่แกรักแล้วเนี่ย แกยอมเสียสละได้ทุกอย่างจริงๆ
พี่ตั้งครับ ก่อนหน้านี้ชีวิตผมเป็นยังไง เรื่องนี้พี่ก็น่าจะรู้ดี มะนาวเขาคอยอยู่เคียงข้างผม ไม่ทิ้งผมไปไหนจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้มะนาวเขาไม่สบายป่วยหนัก ถ้าเกิดว่าผมทิ้งเขาไปตอนนี้เนี่ย พี่ลองคิดดูสิครับ ผมยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
งั้นเอาแบบนี้ พอดีว่าพี่ก็พอมีเงินอยู่บ้างนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ย พี่ก็ช่วยผมมามากพอแล้ว บุญคุณพวกนั้นเนี่ย ผมยังไม่ทันได้ตอบแทนพี่เลย ครั้งนี้ ไม่ว่ายังไง ผมก็ไม่พี่ช่วยผมเด็ดขาด
ใช่แล้วค่ะพี่ตั้ง ก่อนหน้านี้พี่ช่วยเหลือพวกเราสองคนมามากพอแล้ว ดื่มน้ำก่อนนะคะพี่ เดี๋ยวหนูจะไปทำกับข้าวมาให้สักสองสามอย่าง
มะนาว แกนั่งพักผ่อนเถอะไม่ต้องไปทำอาหารแล้ว ฟีฟ่า ถ้ามะนาวเขาหายดีแล้วเนี่ย ถ้าแกไม่รังเกียจก็ไปทำงานที่บริษัทกับพี่ก็แล้วกันนะ
ครับพี่ตั้ง
พอดีว่าพี่มีธุระต่อนะเดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนก็แล้วกันนะ
ครับ
ปานันงั้นเรากลับกันเถอะ
ค่ะเจ้านาย
พี่ครับ ที่ผมจะต้องขายร้านอาหารร้านนี้เพราะผมมีความจำเป็นที่จะต้องรีบใช้เงิน พี่ลองดูก่อนนะครับว่าพี่ให้ราคาได้เท่าไหร่
แล้วพวกคุณต้องการเท่าไหร่
ครับ ผมขอสักหนึ่งล้านบาทได้ไหมครับพี่
งั้นก็ได้ นี่ผมก็เห็นว่าพวกคุณต้องรีบใช้เงินนะ ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท รหัสบัตรเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ทีหลังแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ที่รักค่อยๆเดินนะครับ มะนาว ตอนนี้อาการป่วยของคุณก็หายดีแล้วถ้างั้นเอาแบบนี้ดีไหมครับ ผมไปหางานทำก่อนดีกว่าเราสองคนเนี่ยจะได้มีเงินใช้จ่ายในแต่ละเดือน
ค่ะ ใช่สิ ก่อนหน้านี้พี่ตั้งเขาเคยบอกกับคุณว่าให้คุณไปทำงานที่บริษัทของเขาได้ไม่ใช่เหรอคะ
อืมอ๋อ ใช่ครับ ถ้างั้นเอาแบบนี้ดีไหมครับอีกสักวันสองวันเนี่ยเดี๋ยวผมลองไปที่บริษัทของพี่ตั้งก่อนแล้วกันนะครับ มาไปครับเดี๋ยวผมพาคุณขึ้นไปพักที่ห้องก่อนนะ
ค่ะ
พี่ตั้งครับ
อ้าวฟีฟ่านี่แกมาได้ไงเนี่ย แล้วทำไมแกต้องเอาของฝากมาเยอะแยะด้วยล่ะ
ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ช่วยผมมามากแล้วและที่สำคัญเนี่ยของพวกนี้ราคาก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
งั้นแกก็เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนเถอะ ฟีฟ่าจะว่าไปเนี่ยแกลองดูสิที่บริษัทของฉันแกจะทำงานอะไรได้บ้าง ก่อนหน้าเนี่ยที่ฉันบอกแกว่าให้แกมาทำงานที่บริษัทของฉันฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่คิดว่าแกจะจริงจังขนาดนี้นะเนี่ย เออใช่สิอีกสักพักเนี่ยก็ใกล้จะถึงเวลาเข้าห้องประชุมของฉันละเอ๊ะต้องเตรียมอะไรมั่งเนี่ย
ครับพี่ตั้ง ผมเข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เชิญ
ฟีฟ่าคะ เป็นยังไงบ้างคะ แล้วตกลงพี่ตั้งเขาจะให้คุณไปเริ่มงานเมื่อไหร่ล่ะคะ
มะนาวครับ ผมว่าเราสองคนกลับบ้านนอกไปตั้งหลักใหม่กันก่อนเถอะนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกลับบ้านนอก ฉันอยากไปดูร้านอาหารของเราอีกสักครั้ง
ได้สิครับ
ฟีฟ่า ฉันขอโทษนะคะ ทั้งหมด เป็นเพราะฉันคนเดียวเลย ที่ทำให้คุณต้องมาลำบากถึงขนาดนี้
มะนาวครับ นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย เดี๋ยวรอให้ผมมีเงินก่อนนะครับ เราค่อยเปิดร้านอาหารใหม่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยคุณรีบกินข้าวเถอะ กินเสร็จเราจะได้รีบกลับบ้าน
ค่ะ เอ่อ ฟีฟ่าคะ นั่น รถคันนั้นเป็นรถที่เราเพิ่งขายไปไม่ใช่เหรอคะ
เอ๊ะมะนาว พี่คนนั้นเป็นพี่คนที่ซื้อร้านอาหารของเราไม่ใช่เหรอ?
คุณตั้งครับ นี่เป็นรถของน้องชายคุณตั้ง ที่คุณตั้งให้ผมไปซื้อกลับขึ้นมาครับ
พี่ตั้ง
นี่น้อง รถของน้องเนี่ยขับยากมากเลยนะ น้องเอาคืนไปเถอะ
พี่ตั้งครับ พี่ทำดีกับผมขนาดนี้เนี่ย แล้วชาตินี้ผมจะตอบแทนบุญคุณของพี่ให้หมดได้ยังไงล่ะครับ
ถ้าเกิดว่าแกตอบแทนบุญคุณชาตินี้ไม่หมดเนี่ย แกก็ไปตอบแทนต่อในชาติหน้าก็แล้วกันนะ ไอ้น้องรัก
ครับพี่ตั้ง